สวัสดีครับสวัสดีกลับสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับ มื้อนี้บ่าวทองพูนจะพาท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมไปติดตามแนวทางดีๆครับผม กับคุณพ่อบรรทมครับผม คุณพ่อบรรทมช่างไม้ร้อยเสียงเพิ่นว่าครับคุณพ่อบรรทมนี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถของเพิ่นเนาะครับเนาะ คุณพ่อบรรทมนี่กะเพิ่นก็มีความสามารถครับผมท่านผู้ชม สามารถเลียนเสียงสัตว์ได้ทุกชนิดครับผมท่านผู้ชม เพิ่นเคยไปออกช่องรายการทีวีมาแล้วครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวทองพูน มาหาคุณพ่อบรรทม เพื่อมาตามแนวทางดีๆครับผมเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแม่นครับผมฝันยามใดนี่บ่พลาดครับผมท่านผู้ชม บ่าวทองพูนก็บ่รอช้าฟ้าวมาติดตามไปฝากท่านผู้ชมเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝัน และความสามารถดีๆของคุณพ่อก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมตอนนี้คุณพ่อเพิ่นกำลังถ่ายอยู่ครับผมไปครับไปติดตามแนวทางดีๆกับคุณพ่อกันครับผมว่าคลิปนี้คุณพ่อเพิ่นจะมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากท่านผู้ชมครับผม แล้วก็บ่าวทองพูน แจกคุณพ่อ เลียนเสียงสัตว์ให้ฟังพร้อมครับผมเพราะว่าคุณพ่อเป็นมีความสามารถครับผมในการเลียงเสียง เลียนเสียงสัตว์ได้ทุกชนิดครับผมไปครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อบรรทมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อบรรทมค่ะ
สวัสดีครับ คุณพ่อบรรทมครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อบรรทมนี่สั่งไม้ร้อยเสียงที่บ่ครับ
ครับ
ช่างไม้ร้อยเสียง
แม่น
ช่างไม้
ช่างไม้ร้อยเสียง
ครับผม
บรรทมช่างไม้ร้อยเสียง
เป็นจังไดคือว่าสั่งไม้ร้อยเสียงครับนี่
เพิ่นฉายาให้ ให้เฮ็ดเสียงสัตว์ให้สัตว์ร้องตอบนะ
เสียงสัตว์สัตว์ก็ร้องตอบทันที
ร้องตอบติ เออ ถ้า ถ้า ถ้าบ่ สัตว์บ่ร้องตอบ มันก็บ่ผ่าน
ครับ
ต้องให้เฮ็ดให้มันคือเสียงเขาเขาจะค่อยร้องตอบ
ครับ
ครับช่างไม้ร้อยเสียงก็คือเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์นำเนาะครับนี่เนาะทั้งข้างนี่ครับ
ครับ อาชีพคือเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์
ครับผม แต่ที่สำคัญได้ออกรายการนำติบ่ครับ
แม่น
ออกรายการหยังเนาะครับคุณพ่อ
ไอ้ของ ซุปเปอร์มหาเน็ตนะ เออ บ่แหล้วของผู้ใหญ่เดะ เออ วันอาทิตย์
ออกรายการเนาะครับเนาะ
ครับ รายการ
อืมราย
ของชิง ของ King Power
King Power
ครับ King Power
อืม
ซุปเปอร์ฮาเน็ต
ครับ ก่อนสิไปฟังตัวเลขกับคุณพ่อขอไตเติ้ลให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังบ่าวแอม เอฟ ซี ให้เพิ่นฟังหนะครับว่า สิเลียนเสียงอิหยังแหน่ครับให้ฟังเอาครับ
ก็คือ เสียงหมา เสียงแมว เสียงไก่ เสียง นก
เอาเอาเสียงหมาก่อนครับเอาเสียงหมาพื้นๆเฮา
เสียงกบ เห็นบ่มันย่างมาแล้ว
ฮะ
เนี่ยเห็นบ่มันย่างมา
เออแม่นๆย่างมา
หมาย่างมาก
มามาย่างมา
อืม
ตัวน้อย
ครับ
ตัวใหญ่
ตัวนี้หมาใหญ่ อืมงานมาก เพิ่นยืนนะครับ ยืนมาครับ อันเอานกครับ นก นกหยังครับ
ไอ้นกคุมนกกด
เอานกคุมก่อนครับ
<laughs>
นกคุม
นกคุม
นกกดล่ะครับบัดนี้
แต่มันหอมเหมือนกัน
ยามมื้อแลงมันมาสามตัวสี่ตัวได้กอไผ่หม้องเฮ็ดงาน
อืม ไปต่อนกขุมนี่บ่ต้องเอานกไปยากเนาะครับคุณพ่อ
ครับ
บ่อืดเอาเลย
อืม กาง
ลักสิ่งก็อืดเอาว่าแต่มีนกนะ
ปักสิ่งใดก็นั่ง ครับ
อันเสียงหยังเฮ็ดยากที่สุดครับคุณพ่อ
ไอ้คือเหยี่ยว
เสียงเหยี่ยว
อืม
แม่นเหยี่ยวบักข้อก้านตัวใหญ่ๆนั่น
ครับ
ปูนอินทรีนั่นแม่น
ถ้าบ้านเรา ถ้าบ้านถ้า
ครับ
บ่
ถ้าต่างประเทศเขาเอิ้นนกอินทรี
แม่นปูนตาลูกอินทรีนั่นล่ะ
ครับ
ครับลองเบิ่งครับคุณพ่อ
บ้านเราก็เอิ้นแหลว
มันเจิดหาอาหาร
อืม ครับผม
เซิ้นกันเรื่อยบักข้อกันใหญ่ๆตัวแดงๆนั่น
ครับ เสียงไก่เบิ่งอะครับคุณพ่อ
ไก่บ้านเนาะ
ครับผม
อืมเดี๋ยวหลานเนี่ยมือเอ้ย อันเดียวมาเนี่ย
ยามมื้อแลงตุ่มหนึ่งขันไก่ขันนำเด้อสิบอก
ครับ
ทุ่มหนึ่งก็ขันกับไก่นำ
น่าน
แม่น
อืมตั๋วไก่ว่าซั่นซะ
เออนั่นเห็นบ่ล่ะนั่น
อืม
นั่นเด็กไก่คุณเด็ก
สุดยอด
อันเด็กไก่
ไก่ป่าเด้อบัดนี้
อย่าปากไปว่าอย่าปาก อืม
ไก่ป่า
ไก่ป่าบ่ครับเออ
แม่น <laughs> ตุ๊กแกกับโกนเขาจะทางรายการเด็กน้อยไปเล่นมันเนี่ยขันน้ำกรดเด็กน้อยไปห้องกับโกมันไปเรียนเรียนจังซั่นคือผมเด็กน้อยมันบ่เก่งห้องกับโกบ่เป็นทางทีมงานโทรมาหาห้องกับโกให้เด็กน้อยแหน่น้าว่าซั่นห้องให้เขาอัดส่งไป
ครับ
อืม
ครับ ลองเบิ่งครับกับกู อืม <laughs>
<laughs> ตัวน้อยเพิ่น
สุดยอด สุดยอดสุดยอดครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
เนาะ
โอ้ กับโก้นี่สุดยอดอีหลี
พอหอมปากหอมคอ
เออ
สุดยอด
ออกรายการ King Power ที่บ่ครับ
ครับ
แม่น
เอาครับผมไผเป็น เอฟ ซี คุณพ่อบรรทมร้อยเสียงหรือล้านเสียง
ล้านเสียงร้อยเสียงของแท้ล้านเออร้อยเสียงนี่เพิ่นเติมให้ผู้เขียน
ล้านเสียง ร้อยเสียง
ครับ
ป้าย
เสียงเสียงปะ
บรรทมช่างไม้ร้อยเสียง
ครับ
ครับผม
คือนามของเพิ่น
ครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เพิ่นบันทึกให้
ถือว่าเป็น
ได้สี่หมื่นห้าที่ผม
อืม
เพิ่นให้
เพิ่นให้สี่หมื่นห้า
แม่น
ครับผม ทีมงานเบาแอมระทงนี่ขอ สิบสอง ล้านจากคุณพ่อได้บาทรางวัลที่หนึ่งนะครับ
ครับ
สิบสอง ล้านหรือ สามสิบ ล้านพุ่นน่ะเนาะครับเนาะเว้าแนวทางสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับคุณพ่อบรรทมฝันแนวใดครับ
ฝันว่าได้ขี่แต่รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเลขลาวฝันเลขลาวมันออกมา
อืม
ครับ
แปดเก้าเห็นบ่นั่นเก้าสามแปดเก้า
อ๋อ สามแปดเก้าทะเบียนรถคันนี้
บาดนี้แม่นมันมาออกออกสองตัว
ครับผม
บาดบอกแม่ออกไปซื้อเพิ่นก็ไปซื้อตัวอื่นพี่ชายผู้ใหญ่นี่ก็บอกผู้ผู้กลางผมก็บอก
ครับผม
บัดออกมาเนี่ยหงายท้องเบิดทุกคน
อืม
<laughs> ครับผม
<laughs>
ครับ
จังว่าเที่ยวนี้ผมผมกับพี่เกินๆแค่ท้ายรถใหญ่ของผมนั่น
ทะเบียนรถใหญ่
ทะเบียนรถใหญ่บาด
ครับ
ฝันว่าได้ขี่รถใหญ่บ่คะ
มัน แม่นมันทะเบียนมันสองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
แม่สองศูนย์เก้า
ทะเบียนสามตัวบ่ครับ
สามตัว
บ่มีสี่ตัวเนาะครับเนาะ
บ่บ่สามตัว
ครับ
สองศูนย์เก้า
ครับ
เอาเอาเอาเลขศูนย์อยู่กลางเลขเก้าอยู่ท้ายเด้อ
ครับครับผม
ครับ
สองศูนย์เก้าเนาะ
สองศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
แล้วก็ฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่ขี่มื้อใดครับนี่ขี่มื้อใด
แม่น ขี่บางเลขลาวมันออกผ่านมาบางไอ้มื้อ
เมื่อวานนี่บ่ครับ
มื้อมัน
วันจันทร์
มื้อบ่วันจันทร์มันบ่ออกเมื่อวาน
อ๋อค่ะ
บางบางวันศุกร์หั่น
ครับ
ครับ
อืมแม่น
วันศุกร์
แสดงว่าก็ยังอยู่ในงวดนี้อยู่
แม่นต้องมีในงวดเลขลาวเห็นบอกว่าห้าน่ะ
ครับ
ถือกันสองเทื่อพู้นเด้ห้าห้าน่ะ
ครับ เอาทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นำเนาะครับเนาะสามแปดเก้าเนาะครับ
ครับครับแม่นแม่นสามแปดเก้า
ครับผม ขี่ไปไสล่ะครับคุณพ่อ
ขี่หมุนป่าหมุนเมืองเกี่ยวไปง้อมา
ครับ ขี่ในบ้านเฮานี่ละ
แม่น
ครับผม
ฮ้วยมันคือไปจั่งซี้น้อบ้านว่า
ครับ
<laughs> มีแต่ต้นไม้ขี่ไปนั่นไปมาเห็นบ่มันออกมาหั้นล่ะออกมื้อวันศุกร์หั้นล่ะเลขลาว
ครับ สุดยอดสุดยอด
อยู่พู้นคือกันเดะผมไปเฮ็ดงานอยู่ อั่นใต้
ครับ
มานี่หัวแต่สิได้เดือนหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
ผมกำลังสิโกยถ่าน อันนกนั่นมาบอกแปดเจ็ดน่ะงวดออกแปดเจ็ด
แปด ครับผม
เว้าเสียงหวานหวานนกกางเขนตัวน้อยน้อยนั่นตัวดำดำอันเอิกด่างๆหางด่างๆนั่นมันง้อยต้นไม้หม้องเซาห่มน่ะต้นปอหูน้อยๆพอได้ตั้งกระติกน้ำหันหน้ามาเว้าเลยเดะ
ครับ ครับ
ว่าแปดเจ็ดแปดเจ็ด
ครับ
โอ้ยบอกเลขพ่อบ่อีหล่าเอ้ยผมว่านะ
ครับผม
มันก็แปดเจ็ดก็เลยย่างหันหลังให้ไปสับถ่านก็ไปง้อยปากไอ้ถังเขียวๆฮ้องหันหน้าซะอีก
ครับ นกเอียงก่อครับเนี่ย
นกกางเขนน้อย
นกกางเขน โอ้
แม่นตัวดำๆมันมันมีอยู่คู่หนึ่งผัวเมียแปดเจ็ดห้อยปากถังพอดีแม่ออก ไปซักผ้า เฮ้ยโทรหาลูกแหน่ว่าซั่นเงินโทรศัพท์ข้อยบ่มีว่าซั่นคันสิไปซื้อบัตรเติมเงินก็รถมอเตอร์ไซค์อันน้านี่ก็น้ำมันเครื่องขาดไปบ่ได้บาดนี้เงินในโทรศัพท์ก็บ่มี
ครับ ครับ
บัดออกมาแล้วโอ้ยมันแม่นความเจ้าอีหลีไม่ออกว่าแปดเจ็ดอีหลีว่าซั่น
ครับ เอาครับครับอันเอาเสียงนกกางเขนให้ฟังจักหน่อยเบิ่งครับมันฮ้องแนวใดครับอืม
มันตัวน้อย
อืมตัวน้อยครับ
ตัวน้อยบัดห่าเพิ่นบอกเลขเพิ่นเว้าเสียงคือกับคนนี่แหละ
ครับ
แปดเจ็ดแปดเจ็ดเสียงค่อยๆเย็นๆโอ้ยออกมา
ครับ นี่ล่ะเป็นผู้ที่มีเส้นส์เนาะครับคุณพ่อเนาะเรียนเสียงนกเสียงกาเสียงสัตว์ได้เบิดทุกเสียงครับ
แม่น ได้เบิด
คันถ้าอยากเข้าไปเบิ่งเต็มรูปแบบก็คือเข้าไปในช่องทางของ King Power เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นไอ้กดไอ้ไอ้อันนั้นก็ได้ผมว่าสิไปร้องเพลงเอาขอเพลงไปแล้วเด้ส่งสิส่งไปมื้อนั้นมันไปไอ้ร้องถ่ายทำอยู่อั่นเรือนหลานนั่นมันส่งเข้าไปบ่ได้มันเน็ตบ่มี
ครับ เอาเอาต้องจักก่อนเบิ่งครับไปฝาก เอฟ ซี เบิ่งครับคุณพ่อเดี๋ยวไปให้ เอฟ ซี ของบ่าวแอมฟังครับคันถ้า
ถ้ามันเข้าท่า
แม่นสุดยอดนี่ก็สิเข้าออกห้องอัดพุ่นเด้ครับบาดนี้
บ่ว่าแล้ว
ครับผมเอาลองเบิ่งครับ
มื้อแลงว่างบ่อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อยเลิกงานนัดกันปากซอยให้ออกมาคอยที่เก่าอ้ายโทรมานัดเพราะใจคิดฮอดบ่เศร้าห่างนานสัญญาเก่านัดเจ้ามาคักจริงใจย่านฮักเปลี่ยนไปคืดหลายยามอ้ายอยู่ห่างย่านมีผู้มาแทรกกลางระหว่างที่เราร้างไกลอยากมาเห็นหน้าโทรหาก็บ่เก็บใจให้น้องเฝ้าขอเจ้านายแล้วอ้ายจะเฝ้ามารอคนต่อจอวอพากันอยู่ในเมืองกรุงอยากให้ช่วยกันพยุงความหักความหวังที่รอใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเดือนละครั้งได้บ่อ้ายขอเวลาพบกัน มื้อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ้อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัล ก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอย
สุดยอดเนาะครับ เอฟ ซี สุดยอดครับ
เสียงพอดีสุดยอดเลยครับผม
จังสิ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิ ให้อัดเสียงทันทีเลยล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ดีหลายดีหลายครับก็ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาในคลิปของบ่าวแอมมาทงนำเนาะครับเนาะว่าตัวเลขตัวนี้สิเป็นตัวใดแน่ตัวใดแน่
ครับ ครับลองเบิ่ง
คุณพ่อของครับ
ห่ามีดวงมีโชคนำกัน
หามีดวงมีโชคครับ
ครับ
ครับ
คุณพ่อบรรทมของเฮานี่ก็มากความสามารถครับ
ครับ
มื้อนี้บ่าวแอมมาทงกับทีมงานได้มาพบมาพ้อตัวจริงแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางได้เด็ด เอฟ ซี
ครับ
งวดวันที่สิบหกครับ เดี๋ยวเสียงเพลงก็สุดยอด เดี๋ยวสิอัดเพลงให้นะครับเนาะ
ครับ
กราบขอบพระคุณครับ คุณพ่อบรรทมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อบรรทมครับ
พ่อบรรทมค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผม กับคุณพ่อบรรทม ช่างไม้ร้อยเสียงเพิ่นว่าครับ ฉายาเพิ่นเนาะครับ คุณพ่อบรรทมครับผม เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถอ้อมบ้านครับผมรถของเพิ่นเนาะ เลขทะเบียนรถของเพิ่นก็มีสามตัวครับผมสองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าครับผมท่านผู้ชม เลขทะเบียนรถคันนี้เพิ่นว่าถ้าฝันเกี่ยวนี่ออกเต็มๆครับผมออกทุกงวดเพิ่นว่าครับ กับสามแปดเก้า สามแปดเก้านี่ก็เป็นเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ครับผม เพิ่นก็ฝันเกี่ยวคือกันเนาะครับส่วนเลขมอเตอร์ไซค์นี่ก็ ฝันยามใดก็ออกคือกันครับผมเพิ่นก็ให้มาสองหางสามตัวครับผมตัดเหรียญเนาะครับเนาะท่านผู้ชมตัดเหรียญสองศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ครับผมสามแปด แปดสาม แปดเก้า เก้าแปดครับผมตัดหน้าตัดหลังเนาะครับจังจะบ่ได้พลาดเนาะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมนี่ก็เป็นแนวทางดีๆครับผม ของคุณพ่อบรรทมช่างไม้ร้อยเสียงของเฮาครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผม ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนได้รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับผมขอบคุณครับ